สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมมายังทำเนียบรัฐบาล เพื่อติดตามการถ่ายทอดสดการแถลงข่าววาระแห่งชาติ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะคะ ต้องยอมรับค่ะว่ายังคงมีพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่กำลังประสบกับปัญหาหนี้โดยเฉพาะหนี้นอกระบบค่ะ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ และจะมีการบูรณาการหลายภาคส่วนหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ ที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งในวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นผู้นำการแถลงข่าวค่ะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะคะ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่กำลังอยู่ในสถานะลูกหนี้ เราไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นำ นำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศภายในตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีสื่อมวลชนจากหลายสำนักมารอการแถลงข่าว เพื่อนำเนื้อหาสาระรายละเอียดของการแก้ปัญหาหนี้นะคะไปสู่พี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เข้ามาในห้องประชุมแล้วนะคะ ซึ่ง
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เรื่องหนี้นอกระบบ รัฐบาลเห็นปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานานและเป็นเรื่องใหญ่ ของคนไทยจำนวนมาก วันนี้เราจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ทำให้การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ ฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่คืนศักดิ์ศรีคืนความหวังและสร้างความมั่นคง ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนในวันนี้ เราได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการปกครอง ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน และฝ่ายตำรวจที่ช่วยกำกับดูแลบังคับใช้กฎหมายจะมาทำงานร่วมกันแก้ไขทั้งหนี้ และมีเรื่องของความสัมพันธ์ ในระดับชุมชนที่ละเอียดอ่อน นอกจากการแก้ไขหนี้แล้วรัฐบาลก็จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครัวเรือน จนขึ้นไปถึงระดับมหภาค ยกระดับความเป็นอยู่ ทำให้ไม่กลับไปเป็นภาระหนี้ล้นพ้นตัวอีก ปัญหาหนี้นอกระบบ ได้กัดกร่อนสังคมไทยมายาวนานและเป็นจุดเริ่มต้น ของปัญหาสังคมอีกหลายๆประการ รัฐบาลได้ประเมิน จำนวนหนี้ครัวเรือนที่มีปัญหานอกระบบไว้คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งผมคิดว่าตัวเลขนี้ น่าจะประเมินไว้ค่อนข้างต่ำ และปัญหาจริงๆน่าจะมีมากกว่านั้น คนที่ไม่ได้เป็นหนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ หนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบ ต่อทุกคน ที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจ ประชาชนส่วนใหญ่ ที่เป็นรากฐานสำคัญของประเทศต้องเจอกับความเปราะบางที่เกิดขึ้นจากหนี้สิน ที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด พวกเขาไม่สามารถแม้จะฝันหรือทำตาม passion ได้ ปิดโอกาส การต่อยอดไปอีกหลายอย่าง ไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพส่งผลกระทบเป็น domino effect ไปทุกๆภาคส่วน สำหรับผม หนี้นอกระบบ เป็น Modern World Slavery ครับเป็นการค้าทาส ในยุคใหม่ ที่ได้พรากอิสรภาพความฝัน ไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ ปัญหานี้เรื้อรังและใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาได้โดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลางครับ ในวันนี้รัฐบาลจึงต้องบูรณาการหลายภาคส่วนที่เข้ามา ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการคลัง เพื่อไม่ให้ประชาชนกลับไปอยู่ในวงจรหนี้นอกระบบอีก ภาครัฐจะรับบทบาทเป็นตัวกลางสำคัญในการไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งหมด ดูแลทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้อย่างเป็นธรรม ตั้งแต่ต้นกระบวนการไปจนถึงปิดหนี้ การทำสัญญาที่หลายครั้งไม่เป็นธรรมไปตามกฎหมายมีดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมและกระบวนการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรง ต้องจัดให้ทำสัญญาที่เป็นธรรมและเป็นไปตามกฎหมาย พูดง่ายๆคือการแก้ปัญหาหนี้ระบบภาครัฐจะต้องทำงานร่วมกันหลายๆหน่วยงาน เพื่อทำให้ลูกหนี้ได้มีโอกาสหายใจมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตหาเงินมาปิดหนี้ให้ได้ ในความตั้งใจนี้ ผมได้สั่งการในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนให้ตำรวจและมหาดไทยไปทำการบ้านมาโดยทั้งสองหน่วยงานต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการให้ดีกว่าในอดีตที่แยกกันทำ ผู้ที่ชัดก็คือการหนี้นอกการแก้ไขหนี้นอกระบบจะต้องทำด้วยกันแบบ end to end ต้องมีมาตรการต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ประชาชนกลับเข้าสู่วงจรอีก และทั้งสองหน่วยงานจะต้องเข้าใจกระบวนการทำงานของกันและกัน ต้องทำให้กระบวนการทำงานไม่ซับซ้อน มีขอบเขตหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบ จะมีการทำฐานข้อมูลกลางนำเทคโนโลยีมาช่วยสร้างความโปร่งใสตั้งแต่ต้นจนจบ มีการให้ตัวเลขตรวจสอบ หรือหรือ tracking ไอ ดี ที่ประชาชนสามารถนำไปใช้ติดตามผลได้ มีวิธีการเข้าสู่กระบวนการหลายรูปแบบเพื่อความสะดวกให้กับประชาชน และต้องมีการสื่อสารกับประชาชนถึงความคืบหน้าต่างๆอย่างตรงไปตรงมา จะต้องมีกระบวนการถ่วงดุลระหว่างหน่วยงาน เพราะบางกรณี ที่เจ้าหนี้หรือลูกหนี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผมก็ขอให้ทุกส่วนทำงานกันอย่างตรงไปตรงมาเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ยให้ถูกต้องเพื่อแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน ผมฝากให้ทั้งสองหน่วยงานทำงานกันอย่างมีเป้าหมาย มีเป้าประสงค์ หรือ เค พี ไอ ร่วมกันและกรอบเวลาที่ชัดเจน และผมจะติดตาม ดูแลอย่างใกล้ชิด หลังจากขั้นตอนการไกล่เกลี่ยแล้วรัฐบาลจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้ โดยกระทรวงการคลังจะเข้ามาช่วยในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน ทั้งการช่วยปรับระยะเวลา เงื่อนไขและกระบวนการต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถชดใช้หนี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่เบียดบังการใช้ชีวิตจนทำให้พี่น้องท้อถอย แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะระมัดระวังไม่สร้างภาวะอันตรายทางศีลธรรม หรือ moral hazard ในมาตรการการช่วยเหลือทั้งหมด การแก้ไขหนี้ในวันนี้คงไม่ใช่ยาปาฏิหาริย์ที่จะทำให้หนี้นอกระบบไม่เกิดขึ้นอีก แต่ผมมั่นใจว่า ด้วยเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จะทำให้พี่น้องประชาชนที่มีรายได้ดีขึ้น จนไม่จำเป็นต้องก่อหนี้อีกในอนาคต และจะเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนรายเล็กรายย่อยสามารถเข้าถึงแหล่งทุน ในระบบได้มากขึ้น นอกจากหนี้นอกระบบแล้ว ในวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมนี้ จะมีการแถลงเรื่องภาพรวมของหนี้แบบครบวงจร ซึ่งจะครอบคลุมทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบอีกครั้งหนึ่ง และผมจะทำให้โครงการนี้ ช่วยปลดปล่อยพี่น้องประชาชนจากการเป็นทาสหนี้นอกระบบ ลืมชีวิตที่เคยลำบากมีกำลังใจ มีแรงใจที่จะทำตามความฝัน นับจากบัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ ขอเชิญท่านรองนายกนะครับแถลงการต่อ
ครับกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับกราบเรียนพระท่าน นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี ท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กระทรวงมหาดไทย ขอน้อมรับข้อสั่งการและนำแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล มา ดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับด้วยกลไกการทำงาน และสรรพกำลังในแต่ละพื้นที่ของกระทรวงมหาดไทยที่มีความ ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งประเทศ ตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันจนถึงผู้ใหญ่บ้าน เรามั่นใจว่าด้วย ความที่พี่น้องประชาชนได้มีความใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็น จุดที่เราจะสามารถบูรณาการ ความร่วมมือ กับทางฝ่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจและกระทรวงการคลังตลอดจนการสนับสนุนของพระท่านนายกรัฐมนตรี เราจะร่วมกันคิดร่วมกันทำและร่วมกันแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เพื่อคลายทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ ให้เป็นผลสำเร็จให้จงได้เป็นรูปธรรมตามเป้าประสงค์ของรัฐบาลและเจตนารมณ์ของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นกระทรวงมหาดไทยนะครับจะ ทำงานด้วยการบริหารเชิงพื้นที่แบบบูรณาการร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ กล่าวแล้วนะครับว่าจะเป็นการร่วมมือโดยบุคลากรหลักก็คือ นายอำเภอและผู้กำกับสถานีตำรวจนะครับจะมีการศึกษาการปฏิบัติตามมาตรฐานในการปฏิบัติงานให้เข้าใจ ร่วมกันทั้งสองหน่วยงานตั้งแต่การช่วยเหลือลูกหนี้โดยเฉพาะในมิติด้านการไกล่เกลี่ยและการประนีประนอมข้อพิพาท การเฝ้าระวังและป้องกันรวมถึงการปราบปรามผู้กระทำความผิดอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้จะมีการประสานเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้การแก้ไขปัญหานี้นอกระบบไม่ซ้ำซ้อนและเป็นไปในทางเดียวกัน พร้อมทั้งจะร่วมกันดำเนินการในทุกภาคส่วนอย่างถูกต้องโปร่งใส ให้ความเป็นธรรมและเป็นไปตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัด ให้สามารถตรวจสอบถ่วงดุลกันได้โดยจะกำหนดแผนการดำเนินการเป้าหมายและตัวชี้วัดให้ชัดเจนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ใน เรื่องการส่งเสริมนโยบายของ รัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนี้ การกระทรวงมหาดไทยจะ ขอ เรียนเชิญให้พี่น้องประชาชน ที่ประสบปัญหานี้นอกระบบไม่ว่าจะเป็นการถูกข่มขู่คุกคาม ถูกดูหมิ่นดูแคลนในการติดตามทวงหนี้ ถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมหรือท่านที่มีความประสงค์จะปรับเปลี่ยนแก้ไขหนี้จากนอกระบบให้เป็นหนี้ในระบบนะครับขอให้ท่านได้ สามารถมาลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมณศาลากลางจังหวัดทุกแห่งนะครับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอณที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง ในส่วนของกรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักสำนักงานเขตทุกแห่งเพื่อที่กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรวบรวมข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนำไปสู่การทำงานของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชนทุกรายนะครับนอกจากนี้ในส่วนเราก็คิดถึง ในส่วนที่อาจจะมีลูกหนี้บางท่านยังมีความ หวั่นเกรงมีความเกรงกลัวในเรื่องของอิทธิพลอยู่นะครับทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งการให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่ปกครองนะครับได้ออกไปทำการสำรวจด้วยตัวเองด้วยเพื่อเป็นการ ทำความมั่นใจว่าเราไม่ได้ ทิ้งใครไว้เบื้องหลังและไม่ไม่มีส่วนขาดตกใดๆนะครับสุดท้ายนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรี นะครับอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้กรุณา สั่งการนะครับและได้ ให้แนวทางให้พวกเราได้ปฏิบัติในเรื่องที่เป็นความสำคัญเป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับเรามั่นใจว่าด้วยการสนับสนุนของพระท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลตลอดจนความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะครับเราจะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นอกระบบให้ได้ ด้วยประสิทธิภาพสูงสุดโดยยึดถือประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนและประเทศเป็นสำคัญครับขอกราบขอบพระคุณครับ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และสื่อมวลชนทุกท่านครับ ปัญหาหนี้นอกระบบนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยที่รับผิดชอบในมิติด้านการบังคับใช้กฎหมาย พร้อมที่ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในด้านการสืบสวนจับกุมและดำเนินคดี กับผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับหนี้นอกระบบในทุกรูปแบบ จากสภาพปัญหาหนี้นอกระบบที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกทวงหนี้ โดยใช้ความรุนแรง จึงได้จัดตั้งศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเร่งรัด การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้มีประสิทธิภาพ โดยมีสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า เป็นหมายเลขรับแจ้งเหตุ ได้กำหนดแผนการปฏิบัติตั้งแต่สำรวจข้อมูลในพื้นที่เพื่อค้นหาเป้าหมาย และสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล ตำรวจภูธร หนึ่งถึงเก้า ทำการเอ็กซเรย์พื้นที่ และส่งข้อมูล ขึ้นบัญชีผู้ประกอบการหนี้นอกระบบทั้งหมด นำมาจัดกลุ่มผู้ประกอบการในระดับ เอส เอ็ม แอล เพื่อพิจารณาดำเนินการ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการ ที่มีพฤติการใช้ความรุนแรง ในการทวงหนี้ นอกจากนั้นยังบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ในห่วงที่ผ่านมา มีผลการจับกุมผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายครับ ยึดรถยนต์ของกลาง ยี่สิบสอง คัน รถจักรยานยนต์ สิบเก้า คัน รวมมูลค่าของกลาง แปด ล้านบาทเศษ มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบรายใหญ่ เช่น จับกุมเครือข่ายรับจำนำรถยนต์พื้นที่จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับกุมเครือข่ายรับจำนำรถยนต์พื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับกุมแก๊งปล่อยเงินกู้ทวงหนี้โหด พื้นที่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมที่จะทำงานอย่างบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย รวมถึงหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยหนี้ การลงข้อมูลในระบบข้อมูลกลาง เพื่อให้การติดตามผลไปอย่างโปร่งใส และหากมีการตั้งเป้าตั้งเป้า เค พี ไอ ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวไป ก็จะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบที่ตั้งไว้ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาปัญหาหนี้นอกระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายรัฐบาลครับ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกท่าน สื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังท่านนายกก็ได้สั่งการให้ ทางกระทรวงการคลังมาดูแล ตัวลูกหนี้ประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบนะครับหลังจากที่มีการ ได้การมีการปรับโครงสร้างกันแล้วหรือมาไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วก็จะมาดูแลโดย ธนาคารของรัฐนะครับก็จะมีธนาคารออมสินนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีโครงการอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับ ก็จะให้กู้ต่อรายนึงไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับระยะเวลาก็ห้าปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแก้หนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ โครงการสินเชื่อ สำหรับอาชีพอิสระเพื่อรายย่อยนะครับเพื่อการส่งเสริมอาชีพนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ให้กู้ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับก็ระยะเวลา สูงสุดก็แปดปีส่วนอัตราดอกเบี้ยก็เป็นไปตามความสามารถของ ลูกหนี้แต่ละท่านนะครับนอกจากนั้นทางธกสเองนะครับก็เราก็มีโครงการที่จะมารองรับนะครับในเรื่องของถ้าใครเอาที่ดินไปขายฟงขายฝากหรือว่าไป ติดจำนองกับทางหนี้นอกระบบและได้มีการแก้ไขแล้วทางธกสก็มีวงเงินสำหรับ เกษตรกรนะครับต่อรายเนี่ย สองจุดห้า ล้านบาทไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาทในในเรื่องของการแก้ไขที่ทำกินนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของธนาคารของรัฐที่เราจะมาดูแลนะครับในหลังจากที่มีการ ไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ผู้ประกอบการถ้าเกิดสนใจจะดำเนินการให้ถูกกฎหมายนะครับเราก็มีช่องทางในการที่จะให้ขออนุญาตเรื่องของ Pico Finance นะครับก็สามารถมาขออนุญาตได้ซึ่งวันนี้ก็มีมาขออนุญาตแล้วประมาณพันกว่ารายนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งต่อรายเนี่ยเราก็มีแค่ทุนจดทะเบียนแค่ห้าล้านบาทเท่านั้นแต่หลักการเนี่ยเราไม่ให้รับฝากเงินนะครับให้ใช้เงินของท่านกู้เงินอย่างเดียวครับขออนุญาตกราบเรียนครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ ครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามขออนุญาตเปิดให้ถามประมาณ สี่ถึงห้า คำถามนะคะ ขออนุญาตค่ะ มีไหมคะ
ขอเรียขอเรียนถามท่านนายกนะครับ จากไทยโพสต์นะครับแล้วกรณีถ้าให้เจ้าหนี้กับกับลูกหนี้มาไกล่เกลี่ยกันนอกระบบเนี่ยแล้วเรามีเกณฑ์ว่าต้องห้ามคิดดอกเบี้ยเกินเท่าไหร่หรืออะไรยังไงครับแล้วก็มาเจรจากันนะครับ
ตามที่กฎหมายกำหนดครับอันนี้ก็ต้องมานั่งดูครับห้ามห้ามห้ามเกินตามแม็กซิมัมที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็จะมาดูว่าตั้งแต่เป็นหนี้กันมาจ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดจ่ายเกินไปแล้วเนี่ยก็ต้องยกเลิกต่อกันนะครับ
จากข่าวสดนะคะ ตามกฎหมายกำหนดคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมคะ หรือเท่าไหร่คะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ
ร้อยละสิบห้าครับต่อปีครับ
คืออยากให้พูดให้ชัดเพราะว่ามีคนสนใจตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หนี้นอกระบบมันมีค่อนข้างเยอะตามที่ท่านนายกบอกว่ามันคงไม่ใช่ห้าหมื่นล้านแน่นอน แต่ตอนนี้เรามีการสำรวจชัดไหมคะว่ามันมีประมาณเท่าไหร่ แล้วมาตรการแก้หนี้วันนี้มันเหมือนการจัดหีบห่อใหม่แค่นั้นเองทุกอย่างมันเหมือนเดิมมาตรการของกระทรวงคลังก็เหมือนเดิมของท่านอนุทินก็ยังเหมือนเดิมคือเราจะทำยังไงให้หนี้ไม่กลับมาให้คนเหล่านั้นไม่กลับมาเป็นหนี้อีกครั้งเพราะว่าการแก้หนี้นอกระบบเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกของประเทศไทยแน่นอน คนเหล่านั้นจะกลับมาเป็นหนี้อีกเหมือนครั้งก่อนๆที่รัฐบาลเคยทำมาเราจะทำยังไงคะ
ครับ ครับเรื่องเรื่องดอกเบี้ยชัดเจนดีกว่านะครับว่าตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าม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 คิดเกิน นะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าเราทำมาในอดีตเราทำมามันไม่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำแบบบูรณาการไม่ได้ทำงานแบบทำงานด้วยกัน นะครับคราวนี้ต้องเป็นลักษณะที่ proactive มากยิ่งขึ้นสำหรับฝ่ายความฝ่ายการปกครองฝ่ายความมั่นคงต้องมีเจ้าหนี้มาเจรจา นะครับแล้วก็มีเรื่องของกระทรวงการคลังที่จะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้อย่าลืมนะครับเรื่องของการแก้ไขหนี้ในระบบอีกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน ที่จะทำให้พี่น้องสามารถลืมตาอ้าปากได้ซึ่งเราจะมีการแถลงกันวันที่สิบสองเดือนธันวาคมหนี้นอกระบบเป็นส่วนหนึ่งหนี้ในระบบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเรามาผสมกันแล้วก็ทำให้การกลับมาเป็นหนี้เนี่ยยากยิ่งขึ้นถ้าเกิดบอกว่าจะบอกว่าให้ไม่ไม่ให้มีเป็นหนี้อีกเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลำบาก นะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ใน ความเป็นธรรมอยู่ในอัตราที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
กลับมาเป็นหนี้บ้างแหละแต่ว่าเราอยากให้การไม่กลับมาเป็นหนี้เลยหรือมีรายได้ที่ยั่งยืนเพื่อชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเนี้ยมันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าตอนนี้ความเหลื่อมล้ำในในในชนชั้นในประชาชนไทยอ่ะมันค่อนข้างเยอะแล้วแล้วกลุ่มที่มาบริหารประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นอีลิทซะส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นความชัดเจนของของความยากจนของประชาชนอย่างแท้จริงเรากลัวว่าเกิดสิ่งนี้
ผมว่าการที่เรามีวันนี้การที่เรามีวันนี้การที่เรามีการพูดคุยกันระหว่างฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการปกครองและฝ่ายกระทรวงการคลังเนี่ยผมเชื่อว่าเป็น นิมิตหมายอันดีที่เราสามารถ นำทุกภาคส่วนมาบูรณาการกันมาแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการได้ นะครับคงไม่ใช่ว่าเรามองไม่เห็นหรอกถ้าเกิดเราเรามองไม่เห็นก็คงไม่มานั่งวันนี้หรอก นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่สำคัญและนโยบายของรัฐบาลมีอีกหลายนโยบายที่จะ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกอย่างที่ผมเรียนเราตลอดเวลาว่าเราต้องมีการลดค่าใช้จ่ายก่อน ลดค่าใช้จ่ายที่ตรงไปตรงมาที่เราทำไปแล้วนะครับชัดเจนง่ายๆก็คือเรื่องของการลดค่าไฟลดค่าน้ำมัน นะครับ มีการพักหนี้เกษตรกรไปแล้วแต่เรื่องของหนี้นอกระบบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมีการ แก้ไขอย่างจริงจังซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแล้ววันที่แปด ธันวาคมก็จะมีการประชุมในอำเภอ กับผู้กำกับทั่วประเทศนะครับซึ่งจะมีการให้นโยบายแล้วก็มี เค พี ไอ ที่ชัดเจนมีการติดตามผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับคงไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่ทำกันมานะครับ
ค่ะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะ
หนี้นอกระบบนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนี้นะฮะถ้าเขาไม่ยอมเข้ากระบวนการที่เราจะมาไกล่เกลี่ยกันเนี้ยทางรัฐบาลจะใช้มาตรการดำเนินการตรงนี้ยังไงครับ
เป็นเป็นเรื่องนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะครับท่านท่านรองนายกอนุทินก็ได้แถลงไปแล้วว่าเราไม่เราเราไม่ยอมรับผู้มีอิทธิพล นอกระบบหรือว่าเป็นมาเฟียเราไม่ยอมรับอยู่แล้วก็ต้องผ่านจัดการไปนะครับบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับอัตราดอกเบี้ยที่คิดไว้ก็ต้องชัดเจน นะครับอันนี้ก็ถึงได้บอกว่าต้องมีการเรียกมาคุยทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ ทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดทางกระทรวงมหาดไทยกับทางตำรวจจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าววาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องประชาชนแบบถึงตัวประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะคนรากหญ้าผู้มีรายได้น้อยค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะลูกหนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนถูกข่มขู่คุกคามหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะสามารถลงทะเบียนนะคะเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นผ่านทางช่องทาง คิว อาร์ Code ที่หรือว่าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดในศาลากลางจังหวัดทุกแห่งนะคะศูนย์ดำรงธรรมอำเภอในที่ว่าการอำเภอทุกแห่งส่วนในส่วนของกรุงเทพมหานครก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกแห่งค่ะ ซึ่งท่านนายกนะคะยังบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมดูแลทั้งตัวลูกหนี้เองและก็เจ้าหนี้ด้วยขณะที่นอกจากนี้นอกจากหนี้นอกระบบแล้วนะคะในวันที่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้ก็จะมีการแถลงในเรื่องของภาพรวมหนี้แบบครบวงจรซึ่งจะครอบคลุมทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเมื่อมีการบูรณาการทำงานร่วมกันนะคะจากที่ได้ฟังในวันนี้เชื่อว่าการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนจะเกิดผลสำเร็จโดยเร็วค่ะ วันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะคะทีมงานถ่ายทอดสดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ